สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน พศ 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ น่าแปลกใจมากเลย 3 ชั่วโมงที่แล้วนะคะกราฟวิ่งมาประมาณ 6,000 กว่าจุดค่ะทุกคนนะแสดงว่ากราฟนั้นมีแรงนะคะซื้อเข้ามาน่าจะมีปัจจัยภายนอกนะคะเพราะแท่งค่อนข้างยาวเหลือเกินค่ะประมาณเกือบ 6,000 จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ค่ะแน่นอนค่ะวันนี้เราจะต้องเลือกเทรดหน้า buy นะเพราะ pattern ของกราฟรูปแบบของกราฟ day นั้นชัดเจนค่ะเลือกเทรนฝั่งขาขึ้น เมื่อก่อนนะวันก่อนจบแดงนะคะแต่วันนี้จบเขียว pattern ของกราฟคือรูปแบบการขึ้นค่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟจะย่อประมาณไหนยังไงเพราะว่าเช้านี้น่าแปลกมากเลยมีแรงซื้อขายเยอะมากๆค่ะเมื่อสักครู่นะคะย่อมาจาก 68 ก็มาถึง51นะคะซึ่ง 1,800 จุดโอ้โหวิ่งยาวมากเลยเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Time Frame H4 Time Frame H4 นะคะจบ 7 โมงเมื่อสักครู่นี้จบเป็นเขียวยาวมากเลยค่ะเทรดเดอร์ตรงนี้นะและตอนนี้กำลังกลับมาทดสอบ area แนวรับซึ่งตรงนี้ค่ะก่อนหน้านี้เคยเป็น high เดิมและตอนนี้กำลังวิ่งกลับมาที่ area นะคะ high เดิมตรงนี้ที่เป็นการวิ่งผ่านนะและถ้าสมมติว่ากราฟลงไม่ได้ก็จะดันราคาขึ้นนะจุดนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่ากราฟนะมีแรงมากพออาจจะ take มาถึง area แนวรับโซนนี้ซึ่งตรงนี้ต้องดูว่ากราฟอะค่ะจะทำรูปแบบหรือ pattern ตอนไหนเท่าที่เห็นคือเป็นลักษณะของกราฟที่หลุดมาจาก sideway และเวลากราฟมันหลุดมาจาก sideway นะคะก็จะเป็นการย่อแล้วก็ดันราคาขึ้นแต่ประเด็นจะย่อประมาณไหนยังไงซึ่งโค้ชแพมต้องการให้แท่งเทียนบอกมากกว่าเพราะบางทีคือนะย่อเขาเรียกว่าอะไรพักตัวนานแล้วกว่าจะขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าตลาดเช้าน่าแปลกมากเลยซึ่ง3ชั่วโมงนี้วิ่งเกือบ 6,000 จุด นะน่าจะมีแรงหรือปัจจัยภายนอกเข้ามาทำให้กราฟวิ่งตั้งแต่เช้านะคะซึ่งเป็นตลาดเอเชียแล้ววิ่ง 6,000 จุดนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะคะแต่ว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกราฟตรงนี้เป็นแนวรับนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ pattern สำหรับใครที่สนใจนะคะหรือว่าศึกษาในเรื่องของ pattern นะจะมีหนังสือเล่มสีม่วงคัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านแล้วก็คัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านนะฮะเพราะว่ากราฟค่ะเป็นเทรนขาขึ้น เป็นเทรนขาขึ้นแล้วมีการพักตัวในกรอบแคบๆของ time frame H1 ก่อนหน้านี้เห็นไหมคะมีการลงมาแล้วก็พักตัวพักตัวโอ้พักตัวนานเหลือเกินค่ะสุดท้ายนะแทงทะลุแล้วก็นะคะดันราคาขึ้นปกตินะ pattern นี้ก็คือย่อแล้วขึ้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุด buy นะคะนี่คือ pattern ของเขานะแต่ประเด็นก็คือต้องการให้แท่งเทียนนะคะบ่งบอกแต่ว่าแท่งเทียนตอนนี้เช้านี้H1 นะค่อนข้างยาวเหลือเกินค่ะต้องทีว่าน้องจะดันราคาขึ้นไปเลยหรือเปล่า หรือว่าเช้าๆเราอาจจะปล่อยให้วิ่งไปก่อนแล้วก็รอความชัดเจนตอนบ่ายหรือตอนเย็นก็ได้เพราะบางทีคือ มีการทะลุมาถึง area แนวรับแบบนี้ก็มี ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำอยากนะคะแนะนำเทรดเดอร์คือการเป็นเทรดเดอร์เนี่ย เรา อดทนรอคอยในท่าเทรดที่เราแม่นยำ แล้วก็ชัดเจน การเทรดค่ะไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องมีท่าเทรดที่เราชอบและชัดเจน เพราะเราก็จะทำเงินจากสิ่งนั้นซ้ำๆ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 แล้วเราก็จะได้กำไรจากสิ่งนั้นซ้ำๆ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 จะทำให้เรายั่งยืนในตลาดนี้นะฮะ การเป็นเทรดเดอร์นี่สำคัญมากเลย ใครก็ได้ทุกคนสามารถเป็นเทรดเดอร์ได้ค่ะ แต่ประเด็นใครจะเป็นเทรดเดอร์ที่สำเร็จนะคะแล้วก็ยั่งยืนและสามารถนะคะกอบโกยเงินในตลาดนี้ได้อย่างมากมายมหาศาล เทรดเดอร์คนนั้นจะต้องมีเทคนิคที่ดีค่ะ 2 มีวินัยการเทรดที่ดี 3 ต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบท่าเทรดไหนยังไง แล้วอะไรที่ทำให้ตัวเองได้เงิน ก็แค่ทำสิ่งนั้นซ้ำๆเท่านั้นละค่ะ ท่านก็จะมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลนะฮะ ลองเอาสิ่งที่โค้ชแพมแนะนำไปใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวคุณ เพราะตลาดนี้ค่ะเงินมากมายเยอะมากๆเลย มากมายมหาศาล แต่ว่าใครจะมีคุณสมบัติในการที่จะเอาเงินในตลาดนี้ อันนี้ก็ต้องฝึกกันนะขอให้ท่านฝึกฝนตัวเอง ให้คู่ควรกับสิ่งที่จะได้รับ เพราะในตลาดนี้เราจะต้องฝึกฝนตัวเอง ให้คู่ควรกับเงินมากมายมหาศาลที่เราจะได้รับนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันนี้โค้ชแพมจะยังไม่รีบค่ะ อาจจะดูทรงกราฟก่อนเพราะรูปแบบของกราฟค่อนข้างวิ่งเยอะเหลือเกิน 1,600 จุดในแท่ง 3 ชั่วโมงเนี่ยคือแปลกมากๆเราว่าน่าจะมีปัจจัยภายนอกอะไรบางอย่างที่ทำให้กราฟเกิดขึ้นแบบนี้ ดังนั้นเราจะต้องนะอาศัยแท่งเทียนในการอ่านในเรื่องของจุดเข้า เพราะว่ากราฟแบบนี้คือมันสามารถค่อนข้างจะผันผวนนะฮะโอเคนะคะเช้าวันนี้โค้ชแพมเดี๋ยวส่งคลิปนี้เข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปนะคะถ้าไม่สวยไม่ตรงนั่งชมไปก่อน รอท่าสวยท่าที่เราถนัดนะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสมั่งคั่งร่ำรวยในตลาดนี้ เงินมากมายมหาศาลเป็นของทุกท่าน ขอให้ท่านฝึกฝนตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่จะได้รับ สวัสดีค่ะ